ไอ้วัว วัวเนี่ยวัว2ตัว วัว3ตัวเอ้ยเยอะไปหมดเลยอ๋อเราอยู่ที่ฟาร์มโชคชัยกับรายการร้อยอย่างหรูนี่ไงแบงค์ร้อย 100 Luxury กลับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้ร้อยอย่างหรูพามาเที่ยวที่ฟาร์มโชคชัยกับแบงค์ร้อยของเราไปเดี๋ยวเราจะพาไปใช้อำนาจแห่งเงินตราว่า100 บาทของเราจะทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราจะเดินทัวร์รอบๆนะ นี่ดูมีนักท่องเที่ยวอะไรมากมายไปเดี๋ยวพาไปดูกันขั้นแรกตรงนู้นน่ะไกลๆเป็น พวก souvenir ของที่ระลึกทั้งหลายไปเข้าไปดูกัน เข้ามาดูใน shop ของที่ระลึกก่อนเลยอันนี้เจอเสื้อนี่ไงเสื้อลด 50% เสื้อก็จะเป็นสไตล์คาวบอยนะเพราะว่าฟาร์มโชคชัยเนี่ยมันเป็นฟาร์มวัว ก็คนเลี้ยงวัวก็ต้องเป็นคาวบอยก็ cow ไงคาวบอยเป็นคนเลี้ยงวัว นี่ดูราคาอ่ะ สนใจเป็นคาวบอยก็มาหาเลือกซื้อกันได้ลดราคา 50% อยู่ นี่สไตล์คาวบอยเลย นี่มีอีก เสื้อผ้ามากมายใครอยากเป็นคาวบอยมีหมวกด้วยนี่หมวกคาวบอยมาหยิบเลย เดี๋ยวไหนขอลองสิ นี่มีหมวก เดี๋ยวไปลองหน่อยสินั่นกระจกเดี๋ยวไปลองใส่ดูส่องกระจกหน่อยสิ นี่ไงหมวกล้อเล่นไม่ส่องหรอก นี่อ่ะเอาหมวกส่องกระจกเนี่ยส่องกระจกแล้วนะหมวก ไปเก็บ มีหลายแบบเลยนะเป็นหมวกทรงคาวบอยแล้วก็มีหลายสีด้วยอันนี้ไม่รู้ลดราคาหรือเปล่าแต่ว่าเราไม่ซื้อหรอก ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้นะ ไม่ซื้อเพราะมีร้อยเดียว อันนี้ก็สวยดูเป็นแบบหนังวัว ไม่รู้เท่าไหร่ไม่ได้ดูราคา แก้มาต่อกันอันนี้เป็นชุดตกแต่งไม่รู้ใช้ยังไงเนี่ยเหมือนแบบสไตล์อินเดียนแดง มีรองเท้าด้วย นี่รองเท้าหนีบ ลด 40% ไปดูต่อกัน อันนี้เป็นตุ๊กตาวัวเพราะว่า วัวหรือแกะเนี่ยอ๋อวัวกับแกะทั้งสองอย่างเลยเพราะว่าเป็นฟาร์มนะเป็นฟาร์มวัวแล้วก็มีน้องแกะด้วย นี่มีแก้วน้ำต่างๆ เป็นของที่ระลึก อันนี้ก็ตุ๊กตาวัว เหมือนอันนี้จะไม่ได้ขายมั้งไม่แน่ใจลองถามคนขายดูแล้วกันนะถ้าใครมาแล้วอยากได้ก็ มาดูกันต่อ นี่มีดินสอด้วยปากกาดินสอชุดปากกาดินสอรักเรียนจากฟาร์มวัว2แท่งอันนี้เท่าไหร่ไม่รู้15 บาท2แท่ง15 บาท แต่ว่าไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตังค์ไม่พอหาของกิน อันนี้เกือกม้านำโชคไม่รู้นำโชคยังไงนะเกือกม้า ก็เขาเชื่อกันว่าเกือกม้ามันจะนำโชคนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการโชค99 บาทโอ้ถ้าซื้อนี่ก็ตังค์หมดเลยนะเนี่ย ไปโชคดีให้เป็นของคนอื่นแล้วกัน อันนี้ตุ๊กตาตุ๊กตา อันนี้เสื้อยืด ผ้าเช็ดเอาอะไรนะเอาไม่ใช่เสื้อยืดเหรอเป็นผ้าเช็ดโทษที ไปต่อกันอันนี้ก็คงเป็นผ้าเช็ด นี่ของฝากเยอะแยะเลยมีทางนี้มีเสื้อยืดด้วย ใครไม่ใส่สไตล์คาวบอยใส่เสื้อยืดได้อันนี้เป็นหนังวัว ต้องเป็นลูกวัวแน่ดูจากไซส์ขอแอบจับหน่อยแล้วกัน นี่โอ้ขนวัวนุ่มๆเลย เห็นแล้วหิว อันนี้อะไรเนี่ย เครื่องตกแต่ง มีเข็มขัดด้วยว้าว อยากได้อ่ะเข็มขัดไว้ 1,200 บาท ต้องอดทำรายการสัก12 ตอนถึงจะได้ นี่ไง สวยเป็นหนัง แต่เราดูไม่เป็นนะหนังแท้หนังเทียมหนังสังเคราะห์ไม่รู้เรื่อง แต่ว่ามันก็สวยดี อันนี้ราคาย่อมเยาลงมาหน่อย680น่าเอามาใส่แน่ๆสวยจัง มีเข็มขัดหลายแบบมากเลยแล้วก็ ของที่ระลึกต่างๆนี่เข็มกลัดเมื่อกี้เข็มขัดอันนี้เข็มกลัด ว้าวรองเท้า แบบหนังจระเข้เลย อันนี้ก็เสื้อยืดที่เราดูเมื่อกี้แต่ว่าใครอยากใส่เสื้อฟาร์มโชคชัยแต่ว่าไม่ใช่สายคาวบอยก็มาดูได้ ส่วนอันนี้เป็นนมอัดเม็ด เป็นเซ็ตนมอัดเม็ด155 บาท250 บาท อันนี้ทอฟฟี่รสนม โอ้ของฝากเขาเยอะมากเลยไปต่อกันเราจะไม่ซื้อของฝากใครเพราะว่า เราจะซื้อให้ตัวเองพอ ไปเลยไปต่อกัน ออกจากร้านซิโนเนียของฝากเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามีอะไรบ้างเฮ้ยนั่นป้ายอะไรอ่ะ 0% 0% Coffee Latte Coffee Latte กาแฟนม นมโคไทยสด 100% รีดปุ๊บผลิตปั๊บโอ้โหอันนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันสิว่าอยู่ในงบประมาณของเราหรือเปล่า เดี๋ยวลองถามพนักงานดู นี่ไงมีตู้ขนมต่างๆว้าว มีช็อกโกแลตนมด้วยโอ้ยอยากลองจังเลยอ่ะ180ไม่ไหวเกิน ได้แต่ส่องไปก่อน ส่องก่อนไว้ถ้ามีโอกาสแล้วค่อยมาลองชิมอันนี้ก็มีนมอัดเม็ดเหมือนเดิมแล้วก็มีไอติมด้วย อันนั้นตู้นั่นไงตู้กาแฟที่เราจะกินแต่ว่า อันนี้75 บาทน่าลองเหมือนกันนะเนี่ย ชาเขียวช็อกโกแลตกาแฟ นี่ไงตู้ไอติม นี่มีตู้ไอติมด้วย มันน่ากินเยอะเลยอ่ะมีหลายรสด้วย แต่แม่ว่าเดี๋ยวเราจะมากินกาแฟเมื่อกี้ แล้วก็ขนมต่างๆมากมาย ไปต่อกันพ้นจากโซนขนมละ ผ่านมาตรงนี้เป็นกะหรี่ปั๊บ ของฝากฟาร์มโชคชัย กะหรี่ปั๊บเพราะว่าอยู่ที่สระบุรีนะฟาร์มโชคชัยอยู่สระบุรีสระบุรีก็ต้องกินกะหรี่ปั๊บ มีไส้บาร์บีคิวเนื้อบาร์บีคิวหมูไส้เผือก โอ้35 บาท ราคาใช้ได้เลยนะเนี่ย จะได้อยู่ โอ้ยมีลด 20% ด้วย ไปต่อไปต่อ อันนี้ก็เป็นโซนของฝากอีกฝั่งหนึ่ง คือตรงฟาร์มโชคชัยเนี่ยเขาก็จะมีโซนต่างๆมากมายนะ เพราะว่าปกติก่อนที่จะเป็นช่วงโควิดเนี่ย คนจะแวะมาก เพราะว่ามันเป็นทางผ่านที่จะไปโคราช คือถ้าใครไปทางอีสานเนี่ยจะต้องผ่าน โอ้ยนี่โชคชัยสเต็กเฮาส์ โชคชัย Dry Age โอ้ยอยากกินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยสิ ต้นตำรับสเต็กเนื้อ Dry Age นี่ให้รสชั้นเลิศไปเข้าไปดูกัน อ้าว ปิดปะโท เจอป้ายปิดซะแล้ว ขออภัยขณะนี้งดบริการ ไม่รู้ปิดโควิดหรือว่าปิดตามเวลานะ แต่ที่เรามาก็ยังไม่เย็นนะ ดูท้องฟ้าสิ อ๋อมีร้านทางนู้นอีก 40 เมตร อ้อมไป ไปดูกัน ไม่กินหรอก แต่จะไปดู อันนี้มีของฝากอีก ไปเดี๋ยวเราไปดูร้านสเต็กกัน โอ้โห มีกุนเชียงด้วย อ้อยกุนเชียงหมู ก็ต้องหมูนะ เพราะว่ามันกุนนะ กุนก็ต้องหมูอยู่แล้วล่ะ ไปต่อไป ไปกันไปกัน นี่ของฝาก ไป เดินเลาะริมถนนเลย นั่นไงเห็นแล้ว Dry Age ส่วนทางซ้ายนี้เป็น สเต็กเบอร์เกอร์โชคชัยสเต็กเบอร์เกอร์ ว้าว มีเป็นร้านเบอร์เกอร์ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูป้ายราคา นี่ทางซ้ายทางซ้าย หันสิ เออ นี่ไง อันนี้ป้ายราคาของเซตเบอร์เกอร์ พรีเมียมเซต 400 บาท มีอะไรเนี่ย แซลมอนเซต เอ้ย เบอร์เกอร์แซลมอนเหรอ เออ เบอร์เกอร์แซลมอนจริงด้วย มีวากิว เบอร์เกอร์วากิว เบอร์เกอร์คุโรบุตะ แล้วก็เบอร์เกอร์เนื้อ หมูไก่ โอ้ น่ากินมาก แต่ไม่เป็นไร เราไม่หิว อ่ะ ไปดู พาไปดูร้านสเต็กที่เรามองมาเมื่อกี้ สเต็ก dry age อันนี้แหละ ไปดูหน้าร้านซะหน่อย มาเข้ามากัน นี่ไง ทางเข้าร้าน ร้านเขาก็จะบรรยากาศแบบว่า คาวบอยนะ เพราะว่าเป็นฟาร์มวัว ก็จะต้องดูคาวบอยซะหน่อย มีป้ายด้วย เอาให้ดู ทำไม Beef Lover มักเรียกหาเนื้อ Dry Age สงสัยเราต้องหาลองแล้วล่ะ เนื้อ Dry Age เนี่ย ไม่รู้เป็นยังไง ยังไม่เคยกินเลย หรืออาจจะเคยกินแล้วไม่รู้จักก็ไม่รู้ เนื้อ Dry Age กับเนื้อปกติ เนื้อ Dry Age จะนุ่มลื่นกว่า นุ่มลิ้นกว่า หอม ชวนลุ่มหลง เดี๋ยวไว้เราจะไปหาลอง อ่ะ ให้ชะโงกดูร้านเขาซะหน่อย อ่ะให้ดูรูปไปก่อนนะ โอ้ยไว้ฝากไว้ก่อนเถอะไว้วันไหนจะมากิน นี่ข้างๆจะมีปลาด้วยนะ มีบ่อปลาเอาไว้ทำสเต็กปลาไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไรนะปลาคาร์ฟบ่อปลาคาร์ฟสวัสดีครับโอเคไปต่อกลับไปเมื่อกี้ที่เราเป็นกาแฟนะกลับไปกินกาแฟเมื่อกี้กันไปวิ่งวิ่งเลยซิ่งซิ่ง นี่รีบไปรีบไป มาเลยนี่ไงเอาเฮ้ยมีอันนี้อีกด้วย ไอศครีมนมสดรีดปุ๊บผลิตปั๊บ 0% ไขมัน 0% น้ำตาล 0% แลคโตส แต่ว่าไม่กินเพราะว่าเราเล็งไว้แล้วว่าจะเป็นกาแฟ นี่ไง Coffee Latte 20รีดปุ๊บผลิตปั๊บไปกินกันเลย นี่ไง โอ้ยผ่านตัวไอติมก็อยากกินอยู่ดีแหละนั่นไงนั่นไงกาแฟที่เราจะกิน Coffee Latte เมนูใหม่ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ก็เขาติดป้ายโฆษณาเราก็เลยอยากลอง โอเคแจ้งพนักงานเรียบร้อย เอามาเลยครับ นั่นแหละ ได้มาแล้ว ได้มาแล้วรอคิดตังค์ อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย85 บาทมาล่อใจอยู่ข้างหน้าเนี่ย85 บาท75 บาทแต่ไม่เป็นไรเราเอาอันนี้100 บาทครับจ่ายไปเลยจ่ายแบงค์ร้อยไปได้มาแล้ว Coffee Latte รีดปุ๊บผลิตปั๊บออกมาจากเต้าก็ใส่ขวดเลย ได้ตังค์ทอนด้วย ทอน15 บาท ก็คือเท่าไหร่นะ85 บาท ได้แล้ว นี่ไง Coffee Latte ไปกินกัน เดี๋ยวจะไปลองนะ นี่อ่ะให้ดูของฝากก่อน ของฝากที่เราอด แต่ไม่เป็นไรก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วล่ะ โอ้ยน่ากินทุกอย่างเลยเมื่อกี้บอกว่าไม่อยากได้ นี่โอ้โหเมื่อกี้เราเห็นเนื้อทุบเราอยากกินเนื้อทุบมากเลย อันนี้อะไรเนี่ยน้ำหวาน แกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินกาแฟของเราแล้วนี่ไงได้มาแล้ว มาเลยเจ้า Coffee Latte มากินกัน ก็จะมีนอนก้นนิดนึงนะเป็นส่วนของกาแฟแล้วก็จะมีวันหมดอายุด้วย เขย่าเขย่าเขย่าให้มันเข้ากันก่อน เขย่าเลยเขย่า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  เขย่ารอให้มันเข้ากันนะ นี่ได้แล้ว ได้แล้วมาเดี๋ยวเรามากินกันเปิดฝาก่อน แกะ แกะเลย นี่ เรามีแก้วน้ำส่วนตัวของเรามาแล้ว พร้อมกับน้ำแข็งในแก้ว มาเปิดขวดเลย เปิดนี่ไงอ้าวเทลงไป เดี๋ยวจะมาลองชิมกัน ขอชิมก่อนนี่รสชาติก็ นุ่มนะนุ่มหอมกลิ่นนมวัว แล้วก็กาแฟก็ใช้ได้ไม่เป็นแบบกาแฟเปรี้ยวๆเราไม่ชอบกาแฟเปรี้ยว เทไปเลยเขย่าเอาให้หมดเอาให้เกลี้ยงเอาให้ครบ85 บาทอย่าให้เหลือคาอยู่ในขวด ก็ถือว่าใช้ได้นะใครผ่านทางเส้นสระบุรีเนี่ยแวะมาเที่ยวฟาร์มโชคชัยได้มีของฝากอะไรต่างๆมากมายข้างในมีที่เที่ยว ในฟาร์มด้วยแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปไม่เคยเข้าเลยแหละ อยากลองเข้าอยู่เหมือนกันก็ไม่รู้ข้างในมีอะไรโอเคสำหรับตอนนี้ก็จบแล้วนะกับร้อยอย่างหรูไว้มาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าโอเคก็มาติดตามกันต่อไปแล้วกันบ๊ายบาย